สวัสดีครับวันนี้ ครูติวก็จะมา อธิบายภาพรวมเรื่อง IELTS ให้ฟังนะครับว่าคืออะไรเราก็จะแนะนำทริคในการทำข้อสอบ IELTS ด้วยนะครับในบางส่วน เริ่มต้นด้วย IELTS เนี่ยย่อมาจาก The International English Language Testing System นะครับ ข้อสอบนี้จะเป็นมาตรฐานเพื่อ วัดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษโดยใช้กับประเทศที่มีระบบการศึกษาแบบอังกฤษนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศอังกฤษออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ในการสอบใช้เวลา 2 ชั่วโมง 45 นาทีครับ การสอบจะมี 2 ประเภทแบบแรกคือ Academic Model นะครับใช้สอบเพื่อเอาผลสอบเนี่ยไปยื่นเรียนต่อปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะครับ General Training Model นะครับใช้เพื่อยื่นเพื่อเรียนต่อในระดับมัธยมนะครับหรือไม่ก็เพื่อต้องการที่จะ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ครับข้อสอบ IELTS มี 4 ส่วนนะครับส่วนการฟังเนี่ยจะมี 4 ส่วนใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะพูดใน คลิปต่อๆไปหรือตอนต่อไปนะครับ การอ่าน มี 3 ส่วนมี 40 ข้อนะครับผู้เข้าสอบเนี่ยจะได้อ่าน ทั้ง 3 ส่วนเนี่ยประมาณ 2,000 ถึง 2,750 คำเลยใช้เวลาประมาณ 60 นาทีครับการเขียนจะมี 2 ส่วนนะครับใช้เวลา 60 นาทีนะครับส่วนนี้ก็หลายๆท่านอาจจะรู้สึก ว่ามันน่ากลัวที่จะใน part เขียนนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามคลิปของครูติวก็จะทราบนะครับวิธีการเขียน แต่อาจจะรู้สึกว่าง่ายขึ้นนะครับการพูด มี 3 ส่วนใช้เวลารวมๆทั้งหมดเนี่ย 11-14 นาทีทีนี้เรามาดูรายละเอียดของการฟังก่อนนะการฟังเนี่ยเราจะได้ฟังเทปนะครับผู้กรรมการ จะเปิดเทปให้เราฟังประมาณ 20-30 นาที แล้วเราก็จะมีเวลาเขียนคำตอบประมาณ 10 นาทีโดยเทปจะกล่าวถึงนะครับในส่วนที่1เนี่ยจะเป็น ผู้พูด2คนนะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสังคมเรื่องเหตุการณ์ทั่วไปข้อมูลในชีวิตประจำวันเช่น เตรียมการเดินทางส่วนที่2ผู้พูด1คนบรรยายเกี่ยวกับสังคมชีวิตประจำวันเหตุการณ์สาธารณะส่วนที่3จะเป็นการสนทนานะครับตั้งแต่2คนขึ้นไปแต่ไม่เกิน4คนส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา สถานที่ศึกษาหรืองานในวิชานั้นๆที่ได้มอบหมายส่วนที่4จะเป็นผู้พูด1คนบรรยายหัวข้อเชิงวิชาการจะพูดแบบยาวมากแล้วก็พูดเร็วมากนะครับทีนี้ผมจะแนะนำทิปในการทำข้อสอบเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของ ส่วนของการฟังเราจะต้องฝึกความสามารถในการคิดล่วงหน้าก่อนว่า สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยเราจะสามารถ predict เลยว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราจะสามารถ พยากรณ์ได้ว่าผู้พูดน่าจะกี่คนเขาน่าจะคุยกับเรื่องอะไรเขาน่าจะวางแผนทำอะไรกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถดูได้จากโจทย์ก่อนเราลองมาพิจิตไว้ล่วงหน้าน่าจะเกี่ยวกับอะไร ส่วนทักษะในการฟังเราสามารถฝึกจากการเปิดซีดีนะครับภาษาอังกฤษหรือไม่ฟังข่าวในทีวีฟังทางวิทยุนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคภาษาอังกฤษของ CNN หรือไม่ก็ BBC นะครับในคำตอบส่วนใหญ่ใน part การฟังเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแนะนำเล็กน้อยนะใหญ่เนี่ยจะเน้นการพูดซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นคำถามเนี่ยจะถามว่า destination คืออะไรนะครับในเทปเนี่ยอาจจะบอกว่าเจ้าหน้าที่พูดบอกว่า Sherman very good flight number BER 401 destination ทีนี้ passenger เนี่ยก็จะตอบว่า Berlin เจ้าหน้าที่ก็จะตอบ Are you connecting with any other flight in Berlin? ผู้โดยสารก็จะตอบว่า I'm spending my vacation in Berlin จะเห็นได้ว่าจะมีคำว่า Berlin ประมาณ 3-4 ครั้งใช่ไหมครับ งั้นคำตอบก็แสดงว่า destination ก็น่าจะเป็นเบอร์ลินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแนะนำ trick นิดหน่อยในการทำนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการอ่านดีกว่า การอ่านจะมี 3 ส่วน 40 ข้อนะครับ 60 นาที ในแต่ละส่วนเนี่ยจะมี passage ให้เราอ่าน ซึ่งบทอ่านเหล่านี้นะครับ เขาจะเอามาจากนิตยสาร วารสารหนังสือพิมพ์นะครับ หรือไม่ก็หนังสือนะครับ โดยเนื้อหาทั่วไปจะเป็นเกี่ยวกับความสนใจในเรื่องทั่วไป จะไม่เป็นในเรื่องเฉพาะด้านนะครับ ถามเพื่อให้เราตอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีให้จับคู่เขียนเลขหรืออักษรโรมันให้จับคู่จะมาเป็น passage นะครับแล้วก็อาจจะให้เราหาว่าไอ้ main idea ในแต่ละ passage เนี่ยมีอะไร แล้วก็ให้เรามาจับคู่นะครับ จับคู่ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรืออักษรโรมันในแต่ละ paragraph ที่ให้มานะครับ เขียนตอบไม่เกิน 3 คำ เติมช่องว่างให้สมบูรณ์นะครับอาจจะเป็นการสรุปนะครับ เป็นประโยคมาสรุปให้เราเติมช่องว่าง จากที่เราอ่าน passage มา ให้ลำดับประเภทชนิดที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือแค่ตัวอย่างในเรื่องของคำถามนะครับ ทีนี้การอ่านเนี่ยอาจจะถามให้เราตอบประมาณว่าให้อ่านให้ตอบประมาณว่า true false not given ก็ได้นะครับ เป็นประโยคมาให้เราเขียนตอบในแต่ละอัน ว่ามันสอดคล้องกับ passage ที่เราอ่านไหมนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อแนะนำนะครับทิปในการทำกลเม็ดในการทำข้อสอบการอ่าน ยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องอ่าน title นะครับ headings ตัวอักษรหนาภาพนะครับ ประกอบในโจทย์ต้องอ่านให้ได้ทั้งหมด เพราะตรงนี้เราต้องดูด้วยทางเลือกคำตอบนะครับ แล้วก็ คำถามด้วย ทั้งหมดเนี่ยเพื่อเอาข้อมูลพวกนี้เอามาวิเคราะห์เพื่อจะมาพยากรณ์ว่าบริบทเนี่ยภาพรวมของบทอ่านเนี่ยมันจะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ บางอย่างเราสามารถตอบได้โดย common sense ในการอ่านเนี่ยเราต้องสแกนหา main idea ให้เจอนะครับ เพราะ main idea จะเป็นตัวควบคุมความหมายรวมทั้งหมดใน paragraph ตรงนั้นเลยนะครับ คือ main idea ก็คือประโยคที่มีใจความหลักนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเขียนนะครับ มี 2 ส่วน 60 นาที ตอนที่1เนี่ย การเขียนเนี่ยควรใช้เวลาสัก 20 นาทีนะครับ เพราะว่าโจทย์จะกำหนดให้เขียนอย่างน้อยเนี่ย 150 คำ ซึ่งมันน้อยกว่าในส่วนที่ 2 เพราะว่าส่วนที่2เนี่ยมีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นควรใช้เวลาน้อยกว่าส่วนที่2นะครับ การเขียนเนี่ยโดยส่วนใหญ่โจทย์จะ ให้เป็นรูปของกราฟ ตาราง แผนภูมิ แผนผังมานะครับคำสั่งคือเราให้อธิบายบ้าง บางครั้งก็บอกให้เราพรรณนา หรือบอกบางครั้งบอกให้เราเปรียบเทียบนะครับ ในส่วนที่2เนี่ยโจทย์ จะให้เราเขียนเป็น essay นะครับ เป็นเรียงความหรือไม่ก็เป็นรายงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ให้เราเขียน ทางออกในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ พร้อมให้เราแสดงความคิดเห็น พร้อมด้วยเหตุผลที่มันหนักแน่นให้คนอ่าน convince ให้คนอ่านรู้สึกว่าคล้อยตามได้ ในช่วงนี้ โจทย์จะกำหนดให้เราเขียนอย่างน้อย 210 คำ ดังนั้นเราควรใช้เวลาสัก 40 นาทีครับ ถึงจะพอดี หลาย ๆ ท่านคงจะ คิดว่าการเขียนนี่มันยากใช่ไหมครับ จริง ๆ มันมี ข้อแนะนำนิดหน่อย ข้อหนึ่งก็คือเครื่องหมายเนี่ย ต้องชัดเจนนะ full stop comma semicolon นะครับ หรือ contraction ในรูปแบบย่อเนี่ยต้องชัดเจน เราจะเขียนเป็น don't อย่างนั้นไม่ได้ต้องเป็น do not นะครับถ้าต้องชัดเจน ทีนี้สิ่งที่ผู้กรรมการผู้คุมสอบเนี่ย คาดหวังก็คือความคิดเห็นในรูปแบบไม่ใช่เหตุผลส่วนตัวครับ ในเรื่องการเขียนหรือการพูดเรื่องตัวเองเนี่ย ผู้คุมสอบเขาไม่อยากฟัง นะครับ เช่น ในโจทย์เนี่ยต้องการให้เราเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การทำงานและการเรียนไปพร้อมกันด้วยนะครับ เราควรจะบอกว่าการทำงานและการเรียนเนี่ยในสิ่งที่เราเขียนเนี่ยทำให้เรามีมุมมองและประสบการณ์ที่มันกว้างขึ้นและมันมากขึ้นทำให้เรารู้สึก เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราไม่ควรเขียนว่า สมัยฉันเรียนมหาลัยฉันเคยทำงานที่จุดๆอย่างนั้นเขาไม่ต้องการอยากฟังอย่างนั้นนะครับ ในเรื่องของการเขียน อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ โครงสร้างในการเขียนเนี่ย จะต้องมี intro ซึ่งใน intro เนี่ยจะต้องมี main idea หรือ thesis statement นะครับ ที่มันแฝงอยู่ใน intro นั่นเองเราต้องมี body ด้วย body ก็จะมี paragraph ต่างๆ เป็นเรื่องของเนื้อหานะครับ แล้วต้องมีการสรุป conclusion นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีวิธีการทำแบบให้เข้าใจอย่างง่าย ๆ เลย ซึ่งจะติดตาม รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในตอนต่อๆไปนะครับ ปัญหาในการทำข้อสอบในการเขียนเนี่ยคือเขียนไม่ทันทำไม่ค่อยทันนะครับ วิธีแก้คือฝึกก็คือต้องฝึกเขียนทำข้อสอบ ล่วงหน้าให้นานๆเลยครับ ฝึกอ่านให้เยอะฝึกลอกนะครับ ฝึกคิดด้วย ฝึกคิดเองแล้วก็เขียนเองด้วยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็คือ เขียนจบแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำข้อสอบใน part การเขียนเนี่ยนะครับตรวจการสะกดให้ถูกต้องด้วย เครื่องหมายวรรคตอนต้องถูกต้องไวยากรณ์เรื่อง tense เรื่อง parts of speech ต้องถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการพูดมี 3 ส่วน ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 14 นาทีนะครับ ในส่วนที่ 1 เลยก็เป็นเรื่องของการแนะนำตัวและสัมภาษณ์ใช้เวลาประมาณ 4-5 นาที เริ่มต้นด้วยแนะนำตัวนะครับ ยื่นหลักฐาน นะครับ กรรมการก็จะถามเราเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเองนะครับ อย่างเช่นเรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว การศึกษา ความสนใจทั่วไป ประวัติภูมิหลังเรามีอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้เราต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเลยครับ คือไม่ต้องไปนึกในห้องสอบนะครับ อันนี้ต้องเตรียมล่วงหน้า ส่วนที่2เนี่ย ผู้สอบจะได้จับบัตรงานนะครับ ซึ่งมีเวลาเตรียมตัว 1 นาที ใช้เวลาพูดจริงประมาณ 1-2 นาที นะครับ และในตอนท้ายกรรมการอาจจะถามประมาณ 1-2 คำถาม ส่วนที่3เนี่ย จะเป็นประเด็นในเชิงนามธรรม ซึ่งจะเป็นความหมายในเชิงใช้ความคิดเหตุผลที่ลึกซึ้งมากกว่าเดิม มันจะสัมพันธ์กับส่วนที่ 2 นั่นเอง ข้อแนะนำในส่วนของการพูดเนี่ยก็คือต้อง ก่อนเข้าในการพูด จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมครับ มีความกระตือรือร้น มีความคิดในด้านบวกก่อนนะครับ อาจจะคิดเรื่องตลกๆก่อนเข้าห้องสอบ ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันรู้สึกผ่อนคลายพอเรารีแลกซ์แล้วเนี่ย ความคิดอะไรมันจะพรั่งพรูออกมาได้ง่ายขึ้น กรรมการเนี่ยจะประเมินคะแนนจากข้อหนึ่งการเชื่อมโยงความคิดก็คือพูดได้เข้าใจไหม การใช้คำศัพท์ให้เหมาะสมในเรื่องที่เราพูดตรงนั้นนะบางครั้งอาจจะไม่ต้องใช้ศัพท์ที่มันสูงเกินไปแต่ว่าขอให้สื่อสารให้รู้เรื่อง แต่ก็ไวยากรณ์แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยถูกต้องไหมการออกเสียงเนี่ย นะครับมีการ stress เสียงเป็นคำนะครับ intonation ทั้งประโยคนะครับ ทุกอย่างเนี่ย สมบูรณ์ไหมในใกล้เคียงไหมนะครับ พยายาม นะครับ อย่าถามคำตอบคำนะครับ ก็คือพยายามแบบ ถ้ากรรมการคุมสอบเนี่ย ถามคำหนึ่งก็อย่าตอบแค่คำเดียวนะครับ พยายามตอบให้มันยาวๆหน่อย จนกว่าเวลาจะหมดเราจะได้คะแนนเยอะหน่อย เวลาที่เราคิดไม่ออกนะครับ เราอาจจะใช้ delay tactic ในเรื่องของกลยุทธ์ในการถ่วงเวลาก็ได้ อย่างเช่น I can't think of anything else right now. Maybe I'm gonna say that dot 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 เราก็ว่าไปนะครับ หรือแบบเราจะพูดแบบว่า well, that's an interesting question นะครับเราก็เป็นการ ถ่วงเวลานิดหน่อยเพื่อให้เราคิดคำตอบที่จะพรั่งพรูตอบได้นะครับ การพูดเนี่ยต้องพูดให้ชัดนะครับ เราสามารถดูนาฬิกาได้ด้วย ใน part ที่2เนี่ยเขาให้เวลาเรา1นาทีในการพูด ตรงนี้เราสามารถดูนาฬิกาไว้ว่า ถ้าเราพูดเกินเวลาหมดก่อนนะครับ ถ้า กรรมการพูดเร็วมากบางทีมาเป็นชุดเลย ฟังไม่ออกเฮ้ยพูดอะไรอ่ะนะครับ เราสามารถย้อนถามเพื่อ ให้เราแน่ใจว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยถูกต้องไหมเราอาจจะใช้ประโยคว่า do you mean dot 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 เราก็ว่าไปนะครับ Would you like me to describe blah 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 ก็ว่าไปนะส่วนข้อแนะนำในเรื่องของการออกเสียงนะครับในบางส่วนที่จะแนะนำอย่างเช่นการ stress เสียงเนี่ยนะครับบางทีคำ suffix นะครับอาจจะทำให้การ stress เนี่ยมันเลื่อนไปด้านหน้าของคำ suffix ก็ได้อย่างเช่นคำนามเนี่ยครับว่า history นะครับ history นะครับมัน stress เสียงคำว่า his นั่นเอง ถ้าเป็น adjective เนี่ยนะครับเป็น suffix เข้าไป historical นะครับการ stress ก็จะมีการเลื่อนไปหน้า suffix อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องการ stress เสียงการออกเสียง อย่างเช่นเรื่อง intonation นะครับ I had an active vacation and play tennis, football and volleyball นะครับก็คือไอตัว item สุดท้ายเนี่ย intonation เสียงมันจะเป็น falling intonation นั่นเอง ตรงนี้ก็ต้องมาฝึกนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมในการทักษะในการฝึกพูดฟังอ่านเขียนในการทำข้อสอบ IELTS นะครับ ก็ติดตามชมในตอนต่อๆไปนะครับท่านผู้ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ IELTS นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านเลยอยากจะบอกว่ากุญแจสู่ความสำเร็จเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบ IELTS หรือว่าทุกๆเรื่องก็คือความขยันนั่นเองครับ เราอาจจะเหนื่อยกับการทุ่มเทนิดนึงนะครับ แต่ผลที่ย้อนกลับมาก็คือคุ้มค่าแน่นอนนะครับ การเรียนรู้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นตลอดชีวิตนะครับ ไม่ได้เรียนรู้จบแค่นี้ ยังไงก็ถ้ามีความขยันซะชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ
If you would like to follow the program, please don't hesitate to subscribe. I really hope you enjoy watching. Bye and see you next time.